สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ กับการรายงานข่าวสารใหม่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ ที่ FC หนุ่มๆจากยุ้งข้าวจะต้องไม่พลาดนะครับ และคุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจาก 4 หนุ่ม 2 วันรวดกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องไรอัน น้องซัน น้องฟอร์ม และน้องลีโอนะครับ เรามาดูกันที่ตารางคิวงานของหนุ่มฟอร์ม ในวันที่ 16 ธันวาคม กับน้องลีโออาทิตย์ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับ 2 หนุ่ม น้องลีโอ และน้องฟอร์ม ในวันเดียวกันนะครับ ที่วัดธรรมราชเจริญผล คลอง 13 ปทุมธานี และจะแสดงในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ และเรามาดูกันที่วันที่ 17 ธันวาคม และคุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดด้วยเช่นกัน คุณผู้ชมจะได้พบกับน้องซันในรูปแบบลิเก และจะแสดงในเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป และในวันเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตจากลูกชายแห่งชาติไรอันกาดบัณฑิต และจะแสดงในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ 2 วันรวดที่คุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด ในวันที่ 16 น้องลีโอ น้องฟอร์ม ในวันที่ 17 น้องซัน น้องไลอัน FC ตัวจริงที่ติดตามผลงานของหนุ่มๆอยู่ ในงานประจำปีวัดธรรมราชเจริญผลคลอง 13 ปทุมธานี ไปพบความสุขจากเสียงเพลง ใกล้ๆที่ไหนตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP 198 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ